พลิ้วหรูดูแพง วาเนซ่าลิฟ เสื้อปีกนกเนื้อผ้าซาติน พิมพ์ลายทั้งผืน นุ่มลื่นเย็นใส่สบาย เงางามพลิ้วไหวอย่างเป็นธรรมชาติ free size ยาว แปดสิบเอ็ด เซนติเมตร กว้าง เก้าสิบสี่ เซนติเมตร รับกับรูปร่างแต่ไม่อึดอัด ใส่ได้ทุกโอกาส ใส่เที่ยวออกงาน อยู่บ้านหรือใส่นอนก็ให้ความรู้สึกอิสระสบายตัว เข้ากันได้กับทุกสไตล์ สวยหรูดูดีมีระดับ หรือสายชิลง่ายๆ รูปร่างแบบไหนใส่แล้วก็ดูดี วาเนซ่าลิฟ ง่ายหรูดูดี เพิ่มความมีระดับ
ใส่แล้วดูดี ผ้าซาตินแบบนี้ใครเห็นก็ถามว่าแพงไหม
สวมใส่สบายไม่อึดอัด และที่สำคัญช่วยพรางหุ่นของพี่ให้ดีด้วยค่ะ
เนื้อผ้านุ่มใส่สบาย ซักง่ายแห้งไว แถมไม่ต้องรีดด้วยค่ะ
เสื้อปีกนกผ้าซาตินใส่สบายพิมพ์ลายทั้งผืน สี่สีสี่ลายหุ่นไซส์ไหนก็ใส่สวย ปกติราคา สองพันสามร้อยหกสิบ บาท วันนี้ให้คุณได้ดูดีเกินใคร ในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เสริมความสวยดูดีกับของแถมฟรีอีก หก ชิ้น กางเกงเลกกิ้งผ้าสเปนเด็กจำนวน สอง ตัว สีดำและสีน้ำเงิน เอวตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบหก นิ้ว สะโพก สามสิบถึงห้าสิบ นิ้ว ฟรีให้อีกกับกระเป๋าผ้าแฟชั่นผิวมันวาว เข้ากับชุดจำนวน สอง ใบ แว่นตาแฟชั่น หนึ่ง อัน และนาฬิกาข้อมือสีขาวอีก หนึ่ง เรือน สินค้าทั้งหมด สิบ ชิ้น รวมมูลค่า ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่วันนี้ Happy Shopping ให้คุณดูดีมีระดับได้ในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โปรโมชั่นดีๆ อย่ารอช้าโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท happy underscore shopping และยังเข้าไปดูใน Facebook ที่ แอท happy shopping to you ก็ได้ค่ะ